สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ครับมาดูกันครับว่าเรื่องใดครับที่คุณจะสำเร็จสมหวังนะครับในปีนี้ก็อาจจะเป็นการ guideline แนวทางนะครับให้กับคุณก็ได้สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเนาะ ไพ่เนี่ยขึ้นมาถ้าเป็นพลังงานที่ดีแล้วคุณปรับใช้ครับหรือคุณ ปรับที่ตัวคุณให้เป็นพลังงานดีๆได้เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามานะครับชาวราศีกุมภ์คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้แล้วก็ผมต้องบอกว่าการอ่านไพ่ของผมเนี่ยเพื่อ ให้พลังงานดีๆให้พลังงานบวกนะครับดังนั้นก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟัง บางเมสเสจครับที่มันเป็น มุมมองหรืออะไรต่างๆมันก็อาจจะถูกใจบางคนไม่ถูกใจบางคนอันนี้ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยนะครับลองมาดูกันครับชาวราศีกุมภ์ เรื่องใดที่คุณจะสมหวังนะครับลองมาดูพลังงาน energy นะครับ เรื่องใดที่คุณจะสมหวังในปีนี้ครับชาวราศีกุมภ์ มี inner peace ครับ inner peace คือความสงบสุขภายในครับคือโลกทางจิตวิญญาณทั้งหมดคือโลกภายในทั้งหมดเลยนะครับมันเหมือนเป็นความเบาสบายของชีวิตมันเหมือนสำหรับผมในไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นการที่คุณผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาได้แล้วคุณเข้าใจชีวิตคุณสงบคุณปิติสุขกับตัวเองได้คุณรู้ความสุขของคุณเกิดขึ้นจากอะไรได้นะครับ มี new beginning ครับบางคนก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะ ถ้าถามว่าความสำเร็จเนี่ย new beginning มาเนี่ยเรื่องใดที่คุณจะสำเร็จผมรู้สึกว่าการเอาชนะตัวเอง new beginning คือการเอาชนะตัวเองก็ได้เอาชนะความกลัวก็ได้เอาชนะความไม่กล้าบางอย่างของตัวเองก็ได้หรือเอาชนะอุปสรรคหรือเอาชนะนิสัยบางอย่างของตัวเองที่คุณอยากจะเปลี่ยนมานานมากๆก็ได้ในปีนี้ครับคุณอาจจะสำเร็จก็ได้บางคนอาจจะตั้ง challenge เนาะบททดสอบตัวเองก็ได้ว่าปีนี้จะทำอะไรอาจจะเป็นการออกกำลังกายปั้นหุ่นใหม่นะครับอาจจะเป็นการอ่านหนังสือให้มากขึ้นหรืออาจจะเป็นการ ทำธุรกิจหรือเปิดบางสิ่งบางอย่างของตัวเองน่ะ แล้วมันมีความกลัวเนาะแต่ New Beginning ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนแบบคุณ จะทำมันอะในลักษณะประมาณนั้นดังนั้นผมรู้สึกว่ามันก็คือ step แรกของความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณจะสมหวังก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นการแบบ backpacker เนาะไปเที่ยว จะไป พิชิตยอดดอยภูเขานะครับหรือบางคนอาจจะเป็นการเดินทางครับ คนเดียวหรือเป็นการเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวนะครับ ซึ่งมันมีแนวโน้มครับว่าคุณจะสมหวังได้ด้วยนะครับ เรื่องใดที่คุณจะสมหวังในปีนี้ครับชาวราศีกุมภ์ มีอะไรอีก embracing ครับ embracing เนี่ยคือการโอบกอดทุกๆเหตุการณ์ของชีวิตนะครับ คือ embracing เนี่ยมันมาได้ทั้งคุณยอมรับทางด้านที่ดีและไม่ดีของชีวิตของคุณ ยอมรับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แบบเข้าใจมันมากๆ และคุณก็เลือกที่จะเปลี่ยนมุมมองให้มันเป็นมุมมองที่ดีนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือนกกระยางเปรียบเสมือนความอดทนก็ได้ เปรียบเสมือนความสงบก็ได้นะครับยืนนิ่งๆ สงบสงบ ผมรู้สึกว่าเรื่องราวที่คุณจะ สมหวัง นะครับ ในปีนี้เนี่ยมันมาจากโลกภายในของคุณทั้งหมดเลยนะครับ เอาจริงๆ มันมาจากโลกภายในของคุณทั้งหมด มันมาจากความนิ่ง มันมาจากการ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะครับ มันมาจากการฟังเสียงภายในของตัวเองต่างๆ ลองมาดูกันนะครับ ชาวราศีกุมภ์เรื่องใดที่คุณจะสำเร็จสมหวังในปีนี้ครับ จะมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรบ้างนะครับ ลองมาดูกัน เรื่องที่คุณจะสมหวังในปีนี้ครับ Ace of Swords เนี่ยเลย Inner Peace มากับ Ace of Swords คือโลกภายในของคุณนั่นแหละครับ การหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ Page of Wands เหมือน New Beginning เลย การเริ่มต้น การพิชิตชัยชนะนะครับ การท้าทายตัวเอง ลองทำอะไรใหม่ๆ ลองทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมนะครับ มี Queen of Coins ครับ มี Three of Cups ขออนุญาตเลื่อนกล้องแป๊บนึง ชาวราศีกุม The Lover ครับ ความรักความสัมพันธ์ ได้พบเจอสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่ เจอคนที่ชอบ เจอคนที่ใช่ The Empress คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้องบอกว่านะครับ มันคือช่วงเวลาที่ ใน Bottom Deck นะครับ หรือไพ่ใต้สำรับเนี่ย มันเป็น Four of Cups ครับ Four of Cups คือความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่ยึดติดอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ คุณต้องมีบางสิ่งบางอย่างก่อน คุณถึงจะมีความสุข คุณต้องได้บางสิ่งบางอย่างมาก่อน คุณถึงจะมีความสุข คุณเอาความสุขของคุณ ความสงบของคุณ หรือ ชีวิตของคุณไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง คุณถึงจะมีความสุขอะครับ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้แน่นอนครับว่า คุณจะไล่ล่าหาการเติมเต็มตัวเองจากสิ่งของรอบตัวนะครับของคุณ คุณจะต้องมี รถ คุณจะต้องมีบ้าน คุณจะต้องมี ของแบรนด์เนม คุณจะต้องมีชื่อเสียง คุณจะต้องประสบความสำเร็จในงานก่อน คุณถึงจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข แต่เมื่อคุณไปถึงตรงนั้นจริงๆ ความสำเร็จของคุณจริงๆ เมื่อสำหรับบางคนเนาะ ไปถึงเป้าหมายแล้วความสำเร็จละ คือความสำเร็จอะมันไม่ได้บอกว่านั่นคือจุดสิ้นสุดของชีวิตอะคุณก็ต้องตั้งเป้าหมายต่อไปอะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นผมรู้สึกว่าความสำเร็จมันไม่มีที่สิ้นสุดอะความสำเร็จมันคือการที่เรา เติบโตไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ ดังนั้นเนี่ยความสำเร็จเรามองมันว่ามันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่ เนาะเป็นสิ่งใหญ่ๆแต่จริงๆความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับของคุณเนี่ย มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเห็นให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณอาจจะสำเร็จสมหวังผมรู้สึกว่ามันคือการหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่พันธนาการคุณไว้นะครับ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะครับความสัมพันธ์ที่แย่นะครับงานที่ไม่ชอบงานที่ไม่ใช่นะครับหรือ ความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจของคุณนะครับณตอนนี้เนี่ยมันต้องการ inner peace ครับมันต้องการความสงบภายใน คุณจะทำยังไงดีครับในเมื่อตอนนี้คุณไม่มีความสุขคุณจะทำยังไงให้คุณมีความสุขคุณก็อาจจะต้องหลอกความคิดตัวเองหลอกตัวเองยิ้มจริงๆเนี่ยมันก็มีงานวิจัยเนาะการหลอกสมองเนี่ยแค่คุณยิ้มอะครับ มันก็ไปหลอกสมองได้แล้วมันเหมือนเป็นการกระตุ้น กล้ามเนื้ออะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันทำให้สมองสั่งการว่าคุณกำลังมีความสุขดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ยิ้มเลยยิ้มยากนะครับตึงเครียดอยู่ตลอดเวลาลองยิ้มกับตัวเองในกระจกหรือถ้าคุณมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณทุกข์อยู่คุณเครียดอยู่ลองยิ้มครับยิ้มไปเลยฉีกยิ้มไปเนี่ยนะครับมันอาจจะช่วยได้เนาะอันนี้เป็นคำแนะนำเท่านั้นนะครับผมก็ลองทุกวิธีแหละที่ใครว่าดีหรือในหนังสือที่แบบ เขาเขียนมาว่ามันดีเนาะเพราะว่าคนที่เขียนหนังสือนั่นคือ เขาทดสอบจากประสบการณ์ของเขาแล้วเนาะเขาถึงเอามาเขียนดังนั้นผมก็แค่ลองดูมันไม่ใช่แสดงว่าวิธีนี้มันไม่ work สำหรับเราเราก็ลองหาวิธีใหม่อะไรต่างๆเหล่านั้นผมรู้สึกว่า Eight of Swords เนี่ยมันคือ การแก้ปม มันมีปมอะครับที่คุณต้องแก้มันอาจจะเป็นปัญหา รอบข้างที่มันรุมเร้าคุณคนอื่นเอามาให้คุณหรืออะไรต่างๆแต่คุณไม่จำเป็นต้องไป จมอยู่กับปัญหาของคนอื่นหรือต้องไปรับผิดชอบชีวิตของคนอื่น นะครับสิ่งที่คุณควรรับผิดชอบเลยคือความสุขของตัวคุณแบบ 100% มันอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวเนาะแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อคุณรักตัวเองได้อะ เมื่อตอนนั้นอะคุณมีพลังงานที่สูงมีพลังงานแบบบวกล้นในตัวเองได้อะคุณจะช่วยเหลือคนอื่นแบบที่คุณไม่ได้เหนื่อยเลยนะครับเอาจริงๆทุกวันนี้เรา ไปให้ความสำคัญหรือไปให้ความสนใจกับคนอื่นมาก ลืมที่จะให้ความสนใจกับตัวเองเมื่อคืนตอนผมนอนผมมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันเนาะ อ่านไพ่เนี่ยส่งพลังงานเนี่ยผมรู้สึกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะนั่นแสดงว่า ผมยังมีพลังงานบวกไม่ได้เยอะพอนะครับเพราะว่ามันก็มีแบบคือผมยังเอา จิตตัวเองเนี่ย ไปรับความคิดลบๆมาอยู่นะครับไปรับคอมเมนต์ลบๆหรืออะไรต่างๆมาอยู่นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังฝึกว่า ไม่มีใครชอบเรา ทุกคนนะครับหรือไม่ได้มีใครเห็นด้วยกับแนวที่เราทำอยู่ตอนนี้แต่ผมพยายามบอกตัวเองว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันดีมันใช่อ่ะมันมีเสียงขึ้นมาถ้าเรารู้สึกว่ามันดีมันใช่อ่ะเราทำไปต่อก็ได้เดี๋ยวจักรวาลก็จะจัดสรร หรือพระเจ้าก็จะจัดสรรบางสิ่งบางอย่างให้เราเองนะครับในลักษณะประมาณนั้นดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำได้คือการเพิ่มกำลังใจให้ตัวเอง เยอะๆเหมือนคุณนั่นแหละครับเราต้องเพิ่มกำลังใจให้ตัวเราเยอะๆด้วยวิธีไหนก็ได้การคิดบวกก็ได้การโปรแกรมจิตตัวเองก็ได้การหลอกสมองตัวเองก็ได้จากการยิ้มการออกกำลังกายก็ได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะสำเร็จสมหวังอีกในความสัมพันธ์ในความรักแน่นอนครับว่าคุณจะได้พบเจอกับคนที่ดีถ้าตอนนี้คุณเจอคนไม่ดีแล้วคุณ แยกตัวออกมาได้อะ มันคือการเปิดช่องว่างให้คนที่คู่ควรสำหรับคุณเข้ามาและมันมีคนที่คู่ควรกับคุณเข้ามาจริงๆนะครับ The Lover มาเนี่ยคือคนที่ใช่แน่นอน The Empress ครับ Queen of Cups เนี่ยคือคนที่ มีดีอ่ะคือคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเองพลังงานของการเห็นคุณค่าทั้งสองคนมาเจอกันอ่ะมันก็เป็นการเติมเต็มกันมันไม่ได้เป็นการดูดพลังงานซึ่งกันและกันแต่มันเป็นการเพิ่มให้กันเรื่อยๆดังนั้นคุณลองดูครับถ้าคุณอยู่ในความรักในความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณโดนดูดพลังชีวิตไปอ่ะทำไมเหนื่อยจังเลยทำไมแบบ อะไรจังเลยเนี่ยนั่นแสดงว่าคุณเจอคู่นะครับเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้หรือเป็นคู่ที่ ทำให้คุณต้องตระหนักรู้ในความรักให้ได้นะครับว่า คุณต้องเลือกรักตัวเองก่อนนะครับในลักษณะประมาณนี้ มันมีสัญญาณของ new beginning การเริ่มต้นใหม่มัน Page of Wands เป็นการเริ่มต้นเหมือนกันถ้าถามว่ามันเป็นความสำเร็จเรื่องอะไรก็อาจจะเป็นความสำเร็จที่คุณเอาชนะตัวเองนะครับอย่างตอนแรกที่ผมบอกก็ได้หรือมันอาจจะเป็นสัญญาณของการแบบได้ไปอยู่ในที่ที่คุณอยากจะไปได้เข้าคณะที่ชอบเข้าคณะที่เลือกไว้นะครับได้ไปอยู่ในงานที่เลือกที่ตั้งใจไว้ก็ได้หรือได้ทำอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้วมันสมหวังก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ให้อารมณ์มันแบบไปเที่ยวได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ Queen of Coins กับ The Empress เนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องราวของธุรกิจเรื่องของเงินละมันจะมีความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหาคุณแล้ว หรือโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ที่ต้องใช้เงินทุนการลงทุนเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะมีคนเข้ามา support สนับสนุนหรือช่วยเหลือก็ได้ ผมขอแชร์เนาะเมื่อวานผมดู TikTok นะครับก็มีช่อง TikTok ช่องหนึ่งเนาะเขาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยการพัฒนาจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด ซึ่งเขาก็ พูดทำนองว่า เหมือนเขาต้องการอะไรบางอย่างเราก็คิดเราก็สั่งออกไปแล้วก็ได้สิ่งนั้นมาเหมือนกันครับคือทุกสิ่งทุกอย่างในคือเราเป็น creator creator คือนักสร้างคือเราเป็น God ของตัวเราเองนะครับพระเจ้าหลายๆหนังสือเขาก็จะบอกว่าพระเจ้าครับก็คือจิตวิญญาณของเรานะครับคือวิญญาณของพระผู้สร้างนั่นเองและเราก็คือ creator ตรงนั้นเราจะสร้างอะไรขึ้นมาเราสามารถสร้างได้จากความคิดสร้างได้จากจิตของเรานะครับเราอยากได้การช่วยเหลืออะไรนะครับเนี่ยเหมือนผมนะครับผมรู้สึกว่าผมอยากได้โทรศัพท์ใหม่เพราะว่าเอามาตัดต่องานทำคลิปเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมเนี่ยคือแบตมันไม่ไหวละนะครับผมก็คิดว่าโอเคแหละเราจะมีเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แต่ผมยังไม่ได้รีบอยากจะได้นะ ผมใช้เครื่องเก่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้ว่าจะต้องซื้อตอนไหนไม่ได้ว่าจะต้องแบบ จะต้องซื้อเลยอยากได้แล้วคืออยากได้เลยแล้วมาทุกข์ใจทุกข์ทรมานที่ไม่ได้ผมก็ใช้เครื่องเก่าไปเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณโทรศัพท์เครื่องเก่าขอบคุณขอบคุณจนวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาของมันจริงๆคือผมชาร์จแบตแล้วควันมันออกแบบกลิ่นไหม้มากๆผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ <laughs> คือถ้าเรารู้สึกว่าเราสั่งออกไปละนะครับยังไงเราก็ได้โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นเราจะได้เงินมาจากไหนตอนนั้นผมยังเก็บเงินไม่ได้เท่าจำนวนที่อยากได้นะครับแต่ผมวางแผนไว้แล้วว่ายังไงก็จะต้องซื้อใหม่ แต่ มันดันมาพังก่อน พี่ผมช่วยครับพี่ผมซื้อให้ผมก่อน <laughs> ผมเลยรู้สึกว่า นั่นแหละมีคน <laughs> มันเหมือนเป็นความบังเอิญอะไรก็ได้มันเหมือนเป็นแบบการจัดวางไว้แล้วของอะไรก็ได้ที่เราสั่งออกไปอะว่าเขาจัดวางให้แล้วมันคือ divine timing หรือจังหวะเวลาว่าเนี่ยเราต้องได้ สิ่งนี้นะครับเพื่อเอามาทำงานเพื่อเอามาต่อยอดหรืออะไรต่างๆต่อไปนะครับ ดังนั้นน่ะผมรู้สึกว่าคุณสามารถสั่งจิตตัวเองได้นะเอาจริงๆอันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่สำหรับผมคือเชื่อมากๆสิ่งที่คุณอาจจะสำเร็จสมหวังได้อีกคือ มันมีการเฉลิมฉลองมันมีเหมือนงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ขึ้นมามันเป็นเหมือนคุณได้ไปพบปะพบเจอผู้คนที่ดีเป็นพลังงานที่ดีต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มที่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นด้วยนะครับชาวราศีกุม ลองมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่คุณอาจจะสำเร็จสมหวังนะครับในปีนี้ Family ครับความสุขครับ มันมีสัญญาณของเด็กขึ้นมาด้วยมัน The Empress The Empress คือสัญญาณของความรักความสัมพันธ์การแต่งงานการคลอดบุตรการมีลูกนะครับข่าวดีในเรื่องของลูกการแต่งงานก็ได้ สำหรับบางคนเนาะ ก็หรือเป็นการมั่นหมายก็ได้ที่จะมีหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะผ่านพ้นไปก็ได้หรืออาจจะมีสัญญาณของเรื่องราวดีๆถ้าคุณมีลูกอยู่แล้วอาจจะมีข่าวดีของลูกคุณนะครับก็ได้ในลักษณะประมาณนี้แล้วก็มี Healing หมายเลข25 Healing เนี่ยถ้าคุณดู Angel มาอยู่ใกล้ๆคุณนะครับมาหาคุณตอนนอนนะครับก็อาจจะเป็นวิญญาณของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คอยดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สงบเลยคุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจคุณไม่สบายใจคุณรู้สึกว่า คุณแก้ปัญหาไม่ได้หาทางออกไม่ได้ ร้องขอออกไปเลยครับว่าขอให้การช่วยเหลือเข้ามาหาคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องจำไว้เลยเวลาที่คุณขอไปอ่ะคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์นะเอาจริงๆคุณห้ามเฝ้ารอครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่ให้คุณแบบเชื่อใจไปเลยไว้วางใจไปเลยว่ามันจะมีการช่วยเหลือเข้ามามันจะมีการ support เข้ามาสิ่งที่คุณทำได้ก็คือความสงบในจิตใจในจิตวิญญาณของคุณนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าคุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องงานไหมนะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน Diligence ครับ Diligence คือความภาคเพียรความพยายาม <laughs> ต้องบอกว่าถ้าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานวินัยความพยายามการลุยการสู้ไม่ถอยนะครับถ้าคุณบอกว่า คุณก็พยายามแล้วครับแต่คุณล้มเลิกหรือเปล่าคุณทิ้งมันหรือเปล่านะครับคนที่พยายามคือพยายามไปให้สุดล้มแล้วก็ยังพยายามต่อทำต่อไปทำต่อไปแต่ถ้ามันมีความรู้สึกว่า คุณขยันผิดที่อันนี้ก็อีกเรื่องนึงเนาะ มันก็มีคำพูดที่แบบถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนขยันแหละแต่ถ้าเราขยันผิดที่อ่ะยังไงเราก็ไม่เจริญนะครับในลักษณะประมาณนี้ลองดูลองเช็คดูครับว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันทำให้คุณเติบโตได้ไหม ถ้าได้ มันต้องใช้วิธีไหนกระบวนการไหนเนาะแต่ถ้าไม่ได้ละคุณก็ต้องมีแผนสำรองให้ชีวิตเสมอนะครับในลักษณะประมาณนี้ คุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของการเงินไหมนะครับ Solitude ครับ แล้วก็ Purification Solitude เนี่ยมันเหมือนความสันโดษนะครับมันเป็นเหมือนความสงบเลยนะครับแล้วก็ Purification เนี่ยคือการชำระล้าง แน่นอนว่าถ้าคุณอยากจะมีเงิน มีความสำเร็จเรื่องเงินนะครับมุมมองที่คุณมีต่อเงินนั่นแหละที่คุณจะต้องพัฒนาหรือต้องทำนะครับ ถ้าคุณยังรู้สึกว่า เงินไม่สามารถซื้อความสุขให้คุณได้นะครับคุณก็จะไม่ได้เงินเพราะว่าเงิน มักจะเข้ามาหาคนที่มีความสุขในการใช้เงิน เงินเป็นพลังงานของการแลกเปลี่ยน เงินทำให้เราลุ่มหลงได้ ดังนั้นคุณต้องมีสติปัญญาอยู่เหนือเงิน อย่าให้เงินเข้ามาครอบงำคุณ การที่มีสติปัญญาเหนือเงินคือ คุณมีเงินแต่คุณใช้เงินอย่างคุ้มค่า คุณรู้คุณค่าของเงินที่จ่ายออกไป คุณรู้คุณค่าของสิ่งที่เงินซื้อมาให้คุณหรือบริการให้คุณนะครับ นั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มต้นจากการสำนึกรู้คุณได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของเงินไหม purification ครับ ดอกทานตะวันเจริญเบ่งบานออกมาเนี่ยคือเมื่อคุณ ปรับคลื่นตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้ มันจะมีเงินเข้ามาพูดตอกย้ำตัวเองบ่อยๆครับ เวลาที่อันนี้สำหรับผมนะ เวลาที่มีเงินออกไปกับอะไรก็ตามอ่ะผมจะ ขอบคุณเงินนั้น และจะพูดว่าเงินนั้นจะกลับมาหาเราอย่างมากมายทวีคูณนะครับ คุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไหมนะครับ happy ครับ แน่นอนครับ happy ครับ ไม่ว่าคนโสดหรือคุณมีคู่นะครับ ดูเป็นแบบไปด้วยกันได้ enjoy กันได้ สนุกสนานกับชีวิตกันได้ อยู่เคียงคู่กันไปแบบสนุกสนานนะครับ ดูมีความสุข ดังนั้นเนี่ยไพ่ happy มาในความรักในความสัมพันธ์ต้องบอกว่าในปีนี้ก็อาจจะมีความสมหวังแน่นอนในเรื่องราวของความรักนะครับ คนโสดก็อาจจะสละโสดนะ อะไรแบบนั้นเนาะ ก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณทุกการ support ครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุน การติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับ มีความหมายสำหรับผมมาก มีความหมายสำหรับช่องนี้มาก ก็ขอบคุณมากๆครับ